กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ติดตามช่อง หมอลำสิง ชาแนลพี่น้อง มื้อนี้หมอลำสิง ชาแนลได้มานำเสนอ ความเคลื่อนไหวของหมู่บ้านของเฮาพี่น้องทางท่าน ผู้นำผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่อารีสำราญสุขได้นำพาพี่น้องเฮา มาเฮ็ดมาสร้างศาลาเก็บสิ่งของถ้วยซ้ำพี่น้อง โดยที่ บ่มีการจ้างพี่น้อง บ่มีค่าแรงพี่น้องค่าทางบ่มี โดยการนำของท่านผู้ใหญ่เพิ่น ได้ ชักชวนชาวบ้านได้มาสร้าง ศาลามื้อนี้สิได้ทำพิธี ยก เสาเอกเสาโทพี่น้องยกเสาเอกเสาโท ศาลา พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศ ในตอนนี้เนาะ พี่น้องชาวบ้านเฮาได้มารวม ซอยกันพี่น้องซอยกันเฮ็ด บ่มีค่าแรงพี่น้อง กำลังเริ่มพิธีพี่น้อง กำลังเริ่มพิธี ยกเสาเอก เสาโทณ วัดโพสีแก้วบ้านหนองเวียง ตำบลนาคูอำเภอนาคูจังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง ซึ่งผมก็ได้นำเสนอ ความเคลื่อนไหวของหมู่บ้านเฮาว่ามื้อนี้เพิ่นเฮ็ดหยัง เฮ็ดจังไดอยู่จังไดกินจังได อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง อัปเดตข่าวข่าวให้พี่น้องเบิ่ง จากนี้ก็ตอนแรงก็ไป ถ่ายทำที่ อำเภอเขาวงงาน ผู้ไทยนานาชาติ หรือว่าผู้ไทยโลกพี่น้อง ซึ่งพี่น้องสนใจก็ติดตามเบิ่งเด้อช่องหมอลำสิง สีถ่ายทอดสดบรรยากาศ สดๆให้พี่น้องเลยเบิ่ง แต่ละคลิปแต่ละคลิปพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เฮามาเบิ่งพิธี ยกเสาเอกเสาโทพี่น้องเป็นประเพณี ทาง ภาคอีสานหรือว่าทางบ้านเฮาพี่น้อง ซึ่งบางที่บางมองบางบอนก็อาจสิบ่คือกันเนาะ แต่ละ พื้นที่ ก็บ่คือกันเด้พี่น้องนำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นมาเป็นจังได ทางบ้านผมเป็นจังไดเฮ็ดคือกันบ่ แล้วก็เป็นอีกอย่างหนึ่งให้ลูกให้หลานเฮาได้ฮู้ได้เห็นได้สืบต่อ กันไปข้างหน้าพี่น้อง ในเมื่อว่า คนรุ่นก่อนๆเก่าๆล้มหายตายจากไปกับลูกหลานเฮาก็ได้เบิ่ง เป็นแนวทางปฏิบัติสืบไป ตามพระพุทธศาสนาความเชื่อหรือว่าประเพณีพี่น้อง
นะครับมีเอาไปย่อมไปย่อมไปได้ไปย่อมไปพุ่นไปย่อมนาน บ่ได้เฮ็ดไว้เลย เพิ่นเอาขึ้นไปงานให้เพิ่น
กาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศชาวบ้านเอาผู้ใหญ่มาวัดดีพี่ๆน้องๆเฮาเนี่ยผู้ใหญ่ มาวัดดีนะ นี่ทางท่านผู้ใหญ่อารี ทางท่านผู้ใหญ่อารีโดยการนำของเพิ่นพี่น้องได้มาเฮ็ดมาสร้างมาซอยทนุบำรุงบ้าน วังเวียง สร้างสรรค์ อาศัย ความร่วมมือจากชาวบ้าน มาซอยกัน โดยที่ บ่ได้จ้างพี่น้อง หายากอยู่เด้ผมมา ก็เลยสิ่งดีๆผมก็เลยอยากนำเสนอ ให้พี่น้องเฮา
นี่ถ้าตามเสือไปตรงนี้เลย
ได้นำเสนอให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้เห็นพี่น้อง สิ่งดีๆ
นี่นะ
ให้พี่น้องลูกหลานหรือว่า คนรุ่นหลัง ได้สืบต่อ
โอ้มีอยู่
สังสานีทุกขตากมสาโพธิงพุทธรูปังสังกลังสัตตากจสาวัจสามนสา เทววันทามิเตตถาคเตสยาเนอาสาเนสาเนสมเนจปิสาภะ อุกาสวันทามิพันเตสัพพังอปราทังขมัทเมพันเตมยากตังปุญญัง สามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิ สาธุผู้ข้าทั้งหลายภายในมีพระสงฆ์เป็นเขาภายนอกมี ผู้เฒ่าเป็นประธานพากันมาจัดการกล่าวไว้ องค์พระภูมิเจ้า ทั้งหลาย ผมมีวิชาการ ทั้งหลาย มีของนี้ ขอให้พระ เจ้าจงมาปกปักรักษา ของพระเจ้าว่าจะขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ เป็นพระเถรานุเถระเจ้าขอให้ ท่านมีอายุมั่นขวัญยืนคนยืนคนสูงจังตังคนที่จังที่เพิ่งแก่คนทั้งหลาย ขอให้ท่านผู้มาเป็นพระเถระเจ้า เป็นพระเฒ่าเป็นพระผู้เฒ่าผู้ทรงคุณให้มีคนมาหนุนทุกคำเจ้าสอนลูกเจ้าก็ให้ได้พ่อแสนคน เพื่อจะพ้นพ้นแผ่วเฮียนปไตยปิฎกแก้วให้เรียนไว้น้ำชัดไปขำลูกไปพ้นจากสุขกู้เข้าสงสาร ถึงเมื่อแก้วปณิพานหมดทุกคนทุกคนก็ขอเถิด
อายุดีมีแห้งเออ คุณคุณจะขออายุคนอยู่จะขอขอบคุณจะขอ จะเจ็บจะไข่ยึดตัวยึดเป็นทุกคนให้มีแต่อาตมาผู้เดียว ให้ตายพวกอาตมาด้วยคุณโยมเด้อ อันไอ้เอาใจดีเลยเอาแผ่นทองเขียนซื้อนะคนเห็นอยู่ดีมีแห้งเด้อแผ่นทองเดี๋ยวลุงเดี๋ยวลุงรักเขานี่ เขาได้เลยแผ่นทองเขียนชื่อแล้วทุกคนตัวเองใส่เลยปากกามีไหม ไปอ่ะ แค่ตอนนี้ตอนนี้
โพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโน
ได้เวลา ยกเลิกเสาเอกพี่น้อง
เอว ตวังวิชโย
ตามเวลา
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตา
สามโมงเก้านาที
ลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส
เป็นเลิกงามยามดี
เกสัพพุท นังอาคาปาโต
เสาเอกพี่น้องเสาเอก
ปโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังปภาทังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโชจสุยิ ธรรมจาเลสุปทาขีนังกายกรรมังวัดกรรมังปทาขีนัง
ไปจะต่อไป
อืมเตรียมเตรียมเตรียมให้ดีๆ ไม่ทำจะไม่ได้
บามันชีวิตมันเอาบ่ได้
อ้าวได้เลยแล้วครับชยันโตโพธิยามุเลสากยานังนันทิวัตโน
ได้เวลา ยกเลิกเสาเอกพี่น้อง
เอว ตวังวิชโย
ตามเวลา
โหหิชยาสุชยมังคะเลอปราชิตา
สามโมงเก้านาที
ลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเส
เป็นเลิกงามยามดี
เก สาปพุท นางอาคาป
เสาเอกพี่น้องเสาเอก
โต ปโมทาติสุนาคาตังสุมังคลังปภาทังสุโหจิตังสุขโนสุโมโหโชจะสุยิ ธรรมจาเลสุปทาขีนังกายกรรมังวัด กัมมังปทาขีนังปทาขีนังมโนกัมมังปณิ
ขึ้นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเสาเอก
เตปทาขีนาปทาขีนานิกัตตวานาลพันตาต
เสาเอก จากนี้ไปก็สิเป็นเสาโทิพี่น้อง
ปาทาขีเน เอาไสโยไสโย
เสาที่หนึ่งเสาที่สองเพิ่นเอิ้นเสาเอกเสาโทพี่น้อง
จะขามเขาเด้อจะขามเขาเด้อ ไอ้เขาให้ส่งให้เราให้ไปได้คุณโยมเด้อพอเปลี่ยนจะเทเขาเป็นอย่างนี้เขาจะเล่นมันมีที่ทุกในหน้าที่การงาน บันเมืองเขาจะเล่นโรงเรียน สมความตั้งใจของคนที่เรื่องทุกคน ฮะ มามา
นะสำหรับวันนี้ประเพณีการยกเสาเอกเสาโทกะ ผมก็ขอ ถ่ายทอดหรือว่า นำเสนอไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องสำหรับวันนี้ผมก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับผม
มาเด้อมาเด้อคุณ